ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เปิดรั้วต้อนรับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเป็นทางการ พร้อมนำเสนอ สาม หลักสูตรใหม่สายวิทยาศาสตร์สุขภาพ ที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาบัณฑิตให้ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ทั้งด้านนวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ วิศวกรรมชีวการแพทย์ และเทคโนโลยีอาหารทางการแพทย์และสุขภาพ เพื่อสร้างบุคลากรคุณภาพ และขับเคลื่อนสังคม ตามปรัชญา เป็นเลิศเพื่อทุกชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสอาคารวิจัยและการเรียนรู้เฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา และทำความรู้จักกับหลักสูตรใหม่ อย่างใกล้ชิด ไปชมพร้อมกันค่ะ
ก่อนอื่นต้องอ่ากล่าวถึงคำว่า วิทยาศาสตร์สุขภาพนะครับ คำว่าวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยเป็นศาสตร์ที่มีการเรียนการสอนที่บูรณาการระหว่างทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ทางด้านของสุขภาพเนี่ยเข้ามารวมกัน การเรียนวิทยาศาสตร์ก็เช่นพื้นฐานวิทยาศาสตร์ทั่วไปเคมีฟิสิกส์ชีวะนะครับ แล้วก็ทางด้านวิทยาศาสตร์ที่มีความเกี่ยวข้องกับการแพทย์ หลังจากนั้นเมื่อเมื่อมาบูรณาการเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยก็เพื่อมุ่งหวังที่จะเอาศาสตร์ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเอาไปใช้สำหรับเรื่องของการวินิจฉัยโรค การสร้างเสริมสุขภาวะหรือสุขภาพของของของคนเนี่ยให้ดีขึ้น รวมถึงเป็นศาสตร์ที่ช่วยในเรื่องของการ รักษาวินิจฉัยแล้วก็ไปรักษาแล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีรวมถึงป้องกันโรคต่างๆด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อพูดถึงตรงนี้เราจะพบว่า เรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะประเทศไทยเราเนี่ยก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุมีความต้องการอะไรครับ ก็ต้องการเรื่องการบริการทางด้านสาธารณสุขเรื่องสุขภาพ เพราะฉะนั้นบุคลากรทางด้านนี้ยังขาดอีกเยอะมากนะครับ นั้นเราเห็น ช่องว่างหรือว่าการที่ บุคลากรที่ขาดแคลนเนี่ย ตราบใดที่บุคลากรทางด้านนี้น้อยเนี่ยการที่จะส่งเสริมสุขภาพให้ประชาชนหรือว่าคนที่มีอา อายุที่มากขึ้นนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆด้วยที่จะเป็นกำลังสำคัญเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีแล้วก็เป็นประเทศที่มีการพัฒนาเรื่องของสุขภาพก็ต้องมีบุคลากรทางด้านนี้ให้มากเพราะนั้นก็เป็นที่มาแหละครับแล้วก็ตามพระปณิธานของพระองค์ท่านนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอด้วยที่พระองค์ท่านมองเห็นว่าเรื่องสุขภาพมีความสำคัญเพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าในราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยแต่ละคณะหรือหลักสูตรต่างๆเนี่ยก็ล้วนแต่จะมีความเกี่ยวข้องกับทางด้านสุขภาพทางด้านสาธารณสุขนะครับเช่นคณะแพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์นะครับเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วคณะใหม่ล่าสุดก็คือคณะวิทยาศาสตร์ซึ่งมีหลักสูตรนวัตกรรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จากนี้ไปก็จะมีเรื่องของคณะวิศวกรรมศาสตร์ซึ่งจะมีสาขาวิชาวิศวกรรมศาสตร์ ชีวการแพทย์นะครับมีคณะอุตสาหกรรมเกษตรซึ่งจะมีหลักสูตรเทคโนโลยีอาหารทางการแพทย์และสุขภาพเพราะฉะนั้นเป้าหมายที่เราจะผลิตนักศึกษาก็เพื่อจะผลิตบุคลากรที่ ไป ทำงานหรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับ เรื่องของสาธารณสุขทางด้านการแพทย์โดยตรงเลยนะครับ เพื่อให้มีบุคลากรตรงนี้เพียงพอ เพราะฉะนั้นหลักสูตรใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น หรือหลักสูตรที่กำลังจะทำรวมถึงคณะใหม่ๆต่อไปนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของการทางการแพทย์ทั้งสิ้นนะครับ
ก็หลักสูตรนะคะวิทยาศาสตร์บัณฑิตนะคะสาขาวิชาเทคโนโลยีอาหารทางการแพทย์และสุขภาพอยากจะขอสรุปง่ายๆนะคะฝากไปว่ามีสี่จุดเด่นนะคะจุดเด่นที่หนึ่งก็คือเรามีเอกลักษณ์นะคะเดี๋ยวเรากลับมาพูดต่อเอกลักษณ์อันที่สองคือเรามีเครือข่ายนะคะอันที่สามคือเรามีความต้องการของตลาด เพราะฉะนั้นอันที่สี่ของเราอยากจะบอกว่าเรามีอนาคตนะคะจุดเด่นเอกลักษณ์ของหลักสูตรเราก็คือเราเป็น Food Tech นะคะทุกท่านคงรู้จัก Food Tech นะคะที่ได้เรียน Health Science Health Science ที่เราจะเรียนเราจะได้เรียนวิชาทาง Nutrition เยอะมากเลยด้วยนะคะและเราก็จะบวกกับนวัตกรรมนะคะอ่านี่คือเอ่อเอกลักษณ์สำคัญนะคะเอ่อเอกลักษณ์สำคัญของอ่าหลักสูตรเราเนี่ยนะคะเป็นเพราะว่า ตลาดมีความต้องการนะคะอาหารทางการแพทย์และสุขภาพในยุคนี้มากๆเลยนะคะจุดเด่นข้อที่สองของเราก็คือเครือข่ายนะคะเรามีเครือข่ายที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เองนะคะทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะคะและก็โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ซึ่งเราทำงานอย่างใกล้ชิดกันรวมทั้งเครือข่ายอื่นๆเพราะเรามีมหาวิทยาลัยคู่ร่วมคือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะซึ่งมีจุดเด่นด้านของ Food Technology นะคะจุดเด่นข้อที่สามนะคะเรียนไปแล้วก็คือความต้องการของตลาดนะคะตอนนี้นะคะทั่วโลกเลยตลาดของอาหารทางการแพทย์และสุขภาพโตมากๆเลยนะคะเอาแค่ medical food เนี่ยนะคะ สูงนะคะถึง ยี่สิบห้า billion ยู เอส ดอลลาร์เลยและโปรเจกต์ที่จะโตนะคะไปถึง สามสิบห้า billion ยู เอส ดอลลาร์สำหรับอาหารสุขภาพยิ่งมีขนาดใหญ่มากเลยเพราะว่าสังคมสูงวัยแล้วก็โรค เอ็น ซี ดี และอื่นๆโดยเฉพาะที่สำคัญคือทุกคนเริ่มตระหนักถึงการที่บริโภคอาหารมีผลต่อสุขภาพนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตลาดอะนะคะอาหารสุขภาพเนี่ยโตมากถึงทั่วโลกคือหกร้อยห้าสิบนะคะ billion ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งโปรเจกต์ที่จะโตนะคะถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะคะ billion ยู เอส ดอลลาร์โดยประมาณนะคะก็จะเห็นว่ามีความต้องการของตลาดเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือมีอนาคตเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าอนาคตสำคัญเลยก็คือประเทศไทยนำเข้าอาหารทางการแพทย์และอาหารสุขภาพเยอะมากเลยทำไงเราถึงจะลดการนำเข้าทำให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงนะคะจะทำให้เกิดการลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์ทุกคนมีสุขภาพดีแถมเราได้ใช้วัตถุดิบไทยนะคะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจนะคะได้รับการมีการจ้างงานทุกอย่างจบในประเทศเรานะคะไม่ต้องลดการพึ่งพา ต่างๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งตรงกับพระปณิธานของพระองค์ท่านนะคะ ซึ่งก็คือเพื่อสุขภาพที่ดีของประชาชนเป็นเลิศเพื่อทุกชีวิตค่ะ
เป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตนะครับ สาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับผมก็เป็นสาขาที่รวมความรู้ทางด้านวิศวกรรมครับร่วมกับทางการแพทย์ เพื่อจะใช้ในการ ตอบโจทย์ในการดูแลรักษา ผู้ป่วยนะครับ แล้วก็บุคคลธรรมดาด้วยนะครับ โดยหลักการก็คือการที่เราเอาเทคโนโลยีทางวิศวกรรมศาสตร์นะครับ มาใช้ในการออกแบบเครื่องมือหรือวิธีการ ดูแลผู้ป่วย หรือว่าการ ดูแลอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแล ผู้สูงอายุหรือว่าในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่ง วิศวกรชีวการแพทย์เนี่ยเป็นที่ต้องการในทั่วโลกนะครับ ซึ่งเรามั่นใจว่าหลักสูตรที่เรา สร้างสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเหมาะสมกับการทำงานทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศครับ โดยที่เรามีการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับภาคอุตสาหกรรม และก็ภาครัฐที่เป็นผู้ใช้บัณฑิต ซึ่ง เราได้นำความต้องการของทุกภาคส่วนมารวมกันในการพัฒนาหลักสูตรนี้นะครับ จึงเป็นหลักสูตรที่เรามั่นใจว่านักศึกษาที่เรียนจบไปเนี่ยจะสามารถทำงานได้ทั้งในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศครับ
สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์ นวัตกรรมการแพทย์นะคะ เป็นหลักสูตรที่ ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยนะคะ จุดเด่นของหลักสูตรเนี่ยนักศึกษาที่อยู่ในหลักสูตรจะเรียนพื้นฐานทางด้านการแพทย์ ที่มากกว่านั้นก็คือยังเรียนพื้นฐานทางด้านการวิจัย ตั้งแต่การวิจัยต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ บัณฑิตที่จบออกไปนะคะ สามารถที่จะนำงานวิจัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ในโรงพยาบาลในห้องรักษา หรือว่าในห้องทดลองเนี่ยสามารถที่จะนำออกสู่ สังคมภายนอกเพื่อการใช้ได้จริง นอกจากนั้น นักบัณฑิตของเราเนี่ยยังสามารถที่จะไปต่อยอดเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้กับประเทศนะคะ ยังโคกับอีกสองหลักสูตรที่กล่าวมาด้วยในการที่จะวิจัยในเชิงลึก ซึ่งจะศึกษา ทางด้านต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นประโยชน์ของประเทศชาติต่อๆไป
และนี่คือก้าวสำคัญของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ในการสร้างบัณฑิตคุณภาพด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพเพื่ออนาคตของประเทศ ติดตามข่าวสารการรับสมัครนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์